สวัสดีค่ะ ทีแรกรอฝน รอฝน ฝนไม่ตก รดเอง นี่ ดูการเอาน้ำจากบ่อ นี่แหละ วิธีการเอาน้ำ รดสองคนแหละ แต่ไม่มีคนถือโทรศัพท์ ก็เลย ฝั่งนั้นก่อนนี่ อันนี้มันอยู่ใกล้ เราเอาที่หลังก็ได้นั่น ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก่อน รดหมดเดี๋ยววันนี้ หรือจะตรงนี้ก่อนไหมเนี่ย ข้างๆนะมีหมดเลย ต้นมะละกอหักลงเด้นั่น ต้นมะละกอนั่น หมาเหยียบแน่นอนเลยมะละกอนั่นน่ะ โอ้ยตายแล้วฉัน รดสองคนนี่แหละ ถือคลิปดา เอา เอาน้ำดา โอ้ย แท้จริงนี่ ถ่ายคลิปต้องมือซ้ายเด้เนาะ มือขวาต้องจับ โอ้ย บรรยากาศคิดว่ามันจะไม่ร้อน สรุปมันก็ร้อนเนาะ ส้ม อันนี้ต้นอันนี้เด้อ เดี๋ยว ชมพู่ ชมพู่อะไรวะ น้ำดอกไม้ นี่ เขาให้มา ชมพู่น้ำดอกไม้ บ่อมีสองบ่อนู่น นี่ เราเอาน้ำบ่อนี่ก็ได้เนาะ คนละฝั่ง โอ้ย ดู อันนี้บ่อติดบ้าน อึ๊บ นี่ได้มาแล้วอันนี้ปลูกปีที่แล้ว ลดไปเลยค่ะ ลดคนละฝั่ง แดดกระจ้าเลย อันนั้นป้ารดแล้ว นู่น มะปรางยัง ป้ารดแค่สองอันอยู่เลยนี่ มะพร้าวครับอันนี้ นอกนั้นยังไม่ได้รดได้ฝั่งนั้น ป้าจะเอาน้ำฝั่งนี้ ไม่มีคนถือโทรศัพท์ให้เนาะ มะพร้าวเตี้ยสั่งเข้ามา รอฝนก็รอไม่ได้ดิ รอฝนก็รอไม่ได้เดี๋ยวไปดู มะเขือเทศ ปลูกเป็นฝั่งๆมาเลยเอ้ยรถเป็นฝั่งๆแล้วจะได้จำได้ มะเขือเทศ ลูกใหญ่ ซื้อมากิน เลยปลูกไว้เนี่ย ขนาดน้อยๆอยู่เนี่ย เขือเทศ ที่ไปสำหรับเขาไว้ ใส่ยำ จุลินทรีย์ ถ่ายคนรถก่อนที่ทิ้งต้องรถด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าจะมีคนถือโทรศัพท์ให้ นี่เอาหน้าแบบนี้แหละ อันนี้ก็มีได้นาย อันนี้ระวังแกเหยียบนะคะ ที่เรากินก็ไป ไอ้นั่น ก๋วยเตี๋ยวอะ เหนื่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะ อีกสักนิดนึง เดี๋ยวจะช่วย หลานรดละ อันนี้ก็นานแล้วเนี่ยมันติดอันนี้แหละ ติดกล้วยก็เลย มันไม่ใหญ่สักที ขออนุญาต รดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ